ทึกการฝึกระบบฝึก Strength Balance ฐานเดิม สิบหก ครั้ง คาดหมาย สิบหก ครั้ง หรือ สิบเจ็ด ครั้ง ขอเพิ่มอีกหนึ่ง สิบเจ็ด น่าจะได้ Go! หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ฐานเท่าเดิม สิบหก ครั้ง ขาขวาเลื่อนหลุดเช่นเคย Torque Control Internal Rotation ระบบปกติของคนที่ถนัดขาขวาและแขนขวา จบบันทึกการฝึก สวัสดีครับ